สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจากช่องพี่ชายเล่าเรื่อง วันนี้ฉันจะมาเล่านิทานสนุกๆ ให้ทุกคนฟังคลายเหงาและฆ่าเวลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผีผู้หญิงตนหนึ่งที่ชอบกินคนอย่างมาก ผีผู้หญิงตนนี้ค่อยๆกินคนไปเรื่อยๆจนกินหมดทั้งสามหมู่บ้าน มีพี่น้องชายสามคน ชื่อว่าลอสหลวม ลอสท่วม และลอสแซบ พวกเขาได้ยินข่าวว่าทางฝั่งตะวันออกมีผีกินคน ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันหนีออกจากถิ่นฐาน ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ฝั่งตะวันตก มีทั้งคนจูงวัวจูงม้า หมูไก่ หาบของกันมาอย่างอลหม่าน พี่น้องทั้งสามจึงนำทองแดงและเหล็กมาหล่อเป็นดาบ หลอมและตีดาบคนละเล่ม ซึ่งคมและแข็งแรงมากจากนั้นจึงเตรียมเสื้อผ้า อาหาร เดินทางไปยังฝั่งตะวันออกเพื่อต่อสู้กับผีตนนั้น เมื่อพวกเขาเดินทางไปถึง ก็พบกลุ่มคนที่กำลังหนี พวกเขาจึงถามว่าหนีอะไรกันมา คนกลุ่มนั้นจึงบอกว่าหนีผีที่ดูดเลือดพี่น้องทั้งสามจึงปลอบใจว่าไม่ต้องกลัว พวกเขาจะช่วยเอง จากนั้นไม่นาน ผีก็ตามมาถึงจริง ๆ พี่น้องทั้งสามจึงยิงธนูเข้าใส่ผี แต่ลูกธนูกลับไม่โดนผีเลย เพราะผีมีวิชาอาคมมากมาย ผีรู้ทันทีว่ามีคนกล้าหาญลุกขึ้นมาต่อต้าน ผีจึงเข้าต่อสู้กับพี่น้องทั้งสามอย่างดุเดือด ผีใช้เคียวสองเล่มที่โค้งแหลม ฟันเสื้อผ้าพี่น้องขาดหมด การต่อสู้กับผีทำให้พี่น้องทั้งสามสู้ไม่ไหว ถูกผีทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก พวกเขาจึงต้องพากันหนี ผีไล่ตามพวกเขาเพื่อจะดูดเลือด พี่น้องทั้งสามหนีไปตามลำธารใหญ่ที่ไหลเชี่ยว พวกเขาวิ่งไปตามริมลำธารลง เขาหนีเป็นเวลาสามวันสามคืน แต่ผีก็ตามทันตลอด เพราะผีโกรธมากที่พวกเขาขัดขวางไม่ให้มันได้กินเลือดมนุษย์ จนกระทั่งพวกเขาวิ่งไปถึงป่าใหญ่ที่มีต้นไม้ใหญ่สูงชะลูด มีไร่กล้วย ไร่ข้าวโพด ไร่ไผ่เขียวชอุ่ม มีเสียงนกเสียงสัตว์ร้องระงม พวกเขาพบชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าขาดขาด ผมยุ่งเหยิงกำลังดักสัตว์อยู่ด้วยหอกและบ่วง เขากำลังเตรียมดักหมีดักเสือเพื่อนำมาเป็นอาหาร พวกเขาจึงเตือนชายคนนั้นว่า น้องชายเจ้าต้องรีบหนีไปให้ไกล ตอนนี้มีผีกำลังไล่ล่าพวกเรา ชายคนนั้นจึงถามว่าทำไมผีถึงไล่ตามพวกเจ้าละเจ้า ทำอะไรกับมันไว้หรือ พี่น้องทั้งสามจึงตอบว่า ผีนั้นมันลุกขึ้นมากินคนดูดเลือดคนพวกเรามาช่วยสู้กับมัน แต่สู้ไม่ไหวจึงต้องหนีมาตามลำธารเพื่อให้มีน้ำดื่มและไม่ตายเพราะกระหายน้ำ สี่ชายคนนั้นจึงกล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะช่วยพวกเจ้า เราจะขุดหลุมลึกๆ แล้วตัดไผ่และไม้มาทำเป็นหอกแหลมๆฝังไว้ในหลุม เมื่อผีเดินมาเหยียบลงไปก็จะถูกหอกแทงตาย ชายคนนั้นแนะนำให้พี่น้องช่วยกันทำกับดักตามแนวลำธาร พวกเขาร่วมมือกันตามแผน ขุดหลุม ฝังหอกไม้หอกไผ่ แล้วผีก็ตามมาจริงๆ มันเหยียบกับดัก หอกแทงท้องผีจนมันบาดเจ็บหนัก ชายคนนั้นจึงรีบจับผีไว้ พี่น้องทั้งสี่คนจึงช่วยกันฆ่าผีตนนั้นให้ตาย ชายหนุ่มที่สวมเสื้อผ้าขาดวิ่นจึงพูดว่า ถ้าสิ่งที่พวกเจ้าพูดเป็นความจริง ข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง พวกเราจะช่วยกันขุดหลุมให้ลึกๆแล้วตัดไม้ไผ่และไม้เนื้อแข็งมาทำเป็นหอกแหลมๆ ฝังไว้ในหลุมนั้น จากนั้นก็ล่อให้ผีเดินมาตกหลุม แล้วหอกจะแทงมันจนตาย ชายหนุ่มคนนั้นยังบอกอีกว่า เราจะวางกับดักหอกไม้หอกไผ่ตลอดแนวริมลำธาร ถ้ามันเดินมาเหยียบกับดักแค่สะดุด ก็จะโดนหอกเสียบจนตาย พวกเขาจึงร่วมมือกันทำตามที่ชายหนุ่มกล่าวไว้ ต่อมาผีก็ตามมาจริงๆ และได้เหยียบกับดักจนล้มหอกไม้เสียบเข้าที่ท้องของผี ผีได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงไม่มีแรงจะต่อสู้ชายหนุ่ม จึงรีบจับตัวผีไว้ พี่น้องทั้งสี่จึงช่วยกันใช้หอกไม้แทงผีจนตาย แต่พวกเขาไม่รู้วิธีฝังศพจึงฝังผีใกล้กับแอ่งเลือดที่มันเสียไว้ ทันทีที่หอกไม้แทงเข้าผีอย่างแรง เลือดผีไหลทะลักซึมลงดิน ซึ่งทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝัน เพราะเลือดที่ไหลลงดินทำให้ผีฟื้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง แม้ว่าร่างจะถูกฝังไปแล้วก็ตาม ผีจึงลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ต่อสู้กับพี่น้องทั้งสี่ เพราะผีรู้แล้วว่าหอกไม้ไผ่และหอกไม้ธรรมดาเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เทพสร้างขึ้น และสามารถฆ่าผีให้ตายได้จริง ส่วนอาวุธโลหะที่มนุษย์สร้างขึ้น ถ้าเป็นเหล็กดิบหรือเหล็กเย็นจะฆ่าผีมนุษย์สร้างขึ้น มีแต่เหล็กร้อนจากไฟแดงเท่านั้นที่ฆ่าผีให้ตายสนิท พี่น้องทั้งสามจึงใช้ดาบฟันคอผีจนขาด หัวตกลงสู่พื้นดิน แต่ผีก็ยังสามารถต่อหัวกลับเข้าที่ได้เหมือนเดิม มีเพียงชายหนุ่มผู้ยากจนคนนั้นเท่านั้นที่รู้ว่าอาวุธจากไม้ไผ่และไม้แท้ๆจะแทงผีตายสนิทได้ เขาจึงตั้งใจล่อให้ผีไล่ตามเขาไปตามทางที่วางกับดักไว้ จึงไล่ตามชายหนุ่มไปตามทางไกล เขาก็ล่อมันให้เหยียบกับดักที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งเมื่อผีสะดุดล้มลง หอกแหลมก็แทงเข้าท้องของมัน เลือดไหลนองจนแดงฉาน ชายหนุ่มจึงรีบตัดไม้ไผ่สามท่อนมารองเลือดของผี ไม่ให้ไหลลงสู่ดิน เพราะหากเลือดซึมดินได้อีก ผีอาจฟื้นกลับมาอีกครั้ง เมื่อผีถูกหอกแทงรอบที่สอง ชายหนุ่มจึงพูดกับพี่น้องทั้งสามว่า จงนำดาบของเจ้าทั้งหลายไปเผาในเตาจนร้อนแดง แล้วค่อยนำมาฟันคอผีให้ขาดสนิท จากนั้นให้นำหัวไปฝังให้ห่างจากกลางอย่างน้อยสามภูเขาสามหุบเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ฟื้นคืนชีพอีก พี่น้องทั้งสามทำตามคำแนะนำ ดาบร้อนแดงถูกฟันลงไปที่คอของผีจนขาดสนิท พวกเขานำหัวไปฝังไว้ไกลแสนไกล แล้วต้มเลือดของผีด้วยไม้ไผ่จนเดือดจัด ทำให้ผีตนนั้นตายสนิท ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา โลกมนุษย์ก็กลับมาสงบสุข ไม่มีผีตนใดกลับมาทำร้ายหรือกินคนอีกเลย